ดูเขื่อนแตกแล้วจ้า อันนี้คือแม่มุ้ยจำกัดอาหารแล้วนะ แม่มุ้ยจำกัดอาหารเม็ดแล้วนะคะ ก็คือจะเอาจริงจริง ๆ แล้วคราวนี้นะคะ ขนมก็จะกินกับข้าวได้เลย เพื่อตัดปัญหาที่เฮียต้องการขอขนมนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องหากับข้าวเฮียเพิ่มด้วยนะคะ นี่เลย ดูเขื่อนแตกเขื่อนแตกเฮียเร่งแล้วเฮียเร่งแล้วนะคะ ดูหน้าเฮีย โอ้โห น้ำลายดู ดูน้ำลาย โอ้โห สุดยอด เขาคอยแม่สั่งอยู่นะ เห็นไหมคะ แม่มุ้ยให้ดูนะ ว่าเขาคอยจริง ๆ ขนาดน้ำลายหยดขนาดนี้ดู เห็นไหม เขาจะมีความเชื่อฟังแม่มาก อันนี้ไม่ใช่เป็นการทรมานน้องนะ แม่มุ้ยบอกเลยนะ เพราะว่าเฮียไม่เคยอดข้าวนะคะ แม่มุ้ยไม่เคยให้เฮียอดข้าว แต่จะต้องฟังคำสั่งแม่มุ้ยเวลา แม่มุ้ยสั่งให้กินข้าวนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขากินเร็วๆ อ่ะดู เห็นไหมเขื่อนแตกเลยเห็นไหมเขื่อนแตกเห็นไหมคะ เขารอฟังคำสั่งนะคะ มาลุก คอย นั่งลง นั่ง นั่งลง นั่ง โอเค ไม่ต้องบ่น เงียบ ไม่ต้องบ่น ถ้าบ่นไม่ให้กิน ไม่ต้องบ่น ถ้าบ่นไม่ให้กิน เก่งมากลูกใช้ภาษามือนะคะ ไม่ต้องพูดคำว่ากินนะแม่มุ้ยใช้ภาษามือนะเมื่อกี้นี้นะกำลังจะหัดให้เขามาทำอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเฮียชาก็ลืมภาษามือไปแล้วนะคะ ก็เป็นการสั่งแบบว่าไม่ต้องใช้คำพูด ให้เขากินโดยใช้นิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้ตวัดลงก็คือกินนะคะสำหรับเฮียชานะ โอเค กินให้อร่อยลูกเก่งมากๆครับ